สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยายณีจะทำผ้าม่านนะคะพี่น้อง ผ้าม่านกันยุงนะคะ ดักยุงนะคะ ซื้อมา แต่ทีนี้มันกว้าง ก็จะมาดัดแปลงนะคะ ดูซิว่ามันจะเข้าท่าบ่ เบิ่งเด้อ มันสิเข้าท่าหรือมันบ่เข้าท่า ดูก่อน เพราะว่ามันจะเป็นหน้าต่าง ไอ้ประตู 90 เซน สูง 2 อะไรเนาะ 2 เมตร เห็นบ่ ความสูงก็โอเคอยู่ แต่ว่าเขาจะต้องเย็บพี่น้อง ต้องเย็บ เราจะต้องเย็บให้มันเข้ากันพี่น้อง นี่มีจักรด้วยค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เอ้ย มีจักรนำด้วยค่ะ จับบ่ จับบ่ <laughs> เย็บได้ เย็บได้นะคะ จะลองทำเบิ่งดูพี่น้อง พอซื้อเข้ามา ซื้อมาแต่ที่นี่มันบ่เข้า มันจะเป็นประตู ประตูขนาดนี้เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ นี่ มันจะเป็นประตูขนาดนี้เนาะ มันจะเป็นประตูขนาดนี้เด้อพี่น้อง นี่ นี่ ประตูขนาดนี้พอดี มันยังบ่ถึงเมตร มันบ่ถึงเมตรพี่น้อง เพราะอันนี้มันเมตรกว่า เมตรครึ่งมั้งเนี่ย เมตรกว่า เราก็ต้องมาเย็บมันว่าพี่น้อง ลองมาเบิ่งกันดู เราต้องลอง ไม่ลองไม่รู้ <laughs> กุกกิ๊กกุกกิ๊ก ตามภาษาอย่างนี้ กุกกุกกิ๊กกิ๊ก เพลินๆ มื้อนี้เป็นช่างเย็บเด้อ เคยเรียนมาอยู่ เคยเรียนมาอยู่ เย็บ เรียนเสียตังค์ 3,000 เนาะ ได้เสื้อตัวหนึ่ง กระโปรงตัวหนึ่ง แค่นั้นล่ะ หมอบ่ไป <laughs> ตอนนี้ต้องมารื้อฟื้นใหม่ <laughs> คักบ่ <laughs> ให้มาชม มาชม จะเย็บไอ้มุ้ง มุ้งก็เรียกว่ามุ้ง มุ้งที่เราซื้อนั่นแหละ แต่เรามาดัดแปลง